ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมา วัด ปู่หนองหลักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาตามแนวทางต่องวดของ ปู่หนองหลักเนาะค่ะว่าสิมีแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ตัวใดเนาะค่ะก็เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ กราบนมัสการค่ะ
ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่
อ่ะเจริญพรจ้ะ
ปู่
อืม
กลับมาตามต้อยค่ะ มารอบนี้เป็นโค้งสุดท้ายเลยบ่ปันปู
จะเป็นชุดจะเป็นสรุปแล้วดูท่า
ค่ะชุดสรุปเน้นเลยเนาะค่ะ
อ่า เน้นเลยเนาะค่ะ
อืม
โชคดีนะเฮามื้อนี้มามองได้กะว่าแตะสรุปตะโค้งเลยเนาะ
มีแต่
ไปสำนักได้กะวิตะได้ตะโค้งแล้วมื้อนี้สรุป
ขัดให้
อืม
ให้เลย
ขัดให้ทุกสำนัก
คัดให้ทุกสำนักเลย
อืม บน
บน ตัดตัวใดออกตัวนั้นเลยงวดนี้ว่าตัดเลยแม่นบ่ค่ะปู่
บนตาดอ้วนเนี่ย
บ่ตัดเลยเลือกเลือกเอาเลยเนาะ
ค่ะเอาเต็มเลยเนาะ
อืม
ค่ะเนาะ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวถ้าปูตัดก็บอก เอฟ ซี ว่าซื้อตัวตัดเด้อว่ะเนาะปู
อ่า สงสัยทั้งนั้นแหละให้
ค่ะ
ตัวตัดเลยซื้อตัวตัด
ค่ะ
ซื้อตัวตัดเด้อว่ะเสีย
เพราะว่าตัดสองงวดงวดอัน ศูนย์เก้าแม่นบ่ค่ะ
อืม
ก็ออกเนาะมาตัดหนึ่งสองก็ออกอีกเนาะค่ะงวดนี้ปูบอกว่าบ่ตัดเด้อค่ะ
อืม
เอฟ ซี ค่ะให้ชุดเต็มเลยค่ะมักตัวใดก็จัดเอาเนาะค่ะ
อืม สอง สองเจ็ดตัวนะ
บน
สองเจ็ด บน
อันนี้เป็นอัน
เลขติด
เลขติดแม่นบ่ค่ะ
หกเจ็ดแปด
อืมเลขติด เลขติด เลขเลขลัก
ค่ะ
เลขลัก
ลักหน่วยลักสิบ
ค่ะ
ค่ะเลขติดเนาะ
อืมลักหน่วยลักสิบตัวประกบกันตัวนี้ลักสิบตัวนี้ลักหน่วย
ค่ะ
ยิงแปด
วิ่งแปดก็ศูนย์เนาะค่ะ
อืมยิงแปดกับศูนย์ ล่างในชุดใหม่เลย ล่างชุดสรุป
ค่ะ
แต่บ่แมนชุดเก่าแม่นบ่ค่ะปู
บ่ตัวนี้มัน
สิบ
มัน ชุดสรุปมันตัวไหนล่ะ มันก็มีตัวนี้แหละมันก็เหลือตัวเดียว ชุดสรุปมัน ล่างมันก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด วันนี้ของเกจิได้ก็ให้แต่หกแต่ว่าหกของข่อยมันหก หกดับ หกดับล่าง
ของปูหกดับล่าง
ค่ะ หก
อืม หลักสิบมันนี่ หลักสิบมันศูนย์หนึ่งสองล่างในวิ่งหนึ่งชนหนึ่งหลาย ล่างในวิ่งหนึ่ง
อันนั้นอีหยังค่ะแถวตรงหนึ่งเจ็ด
นี่
นี่มาทางนี้ไหมคะ
นี่
อันนี้ค่ะ
ตัวตัวนี้มันกัดเขียนผิด
อ๋อ
นี่สองเจ็ดอยู่ผิด
อ๋อ สองเจ็ดเนาะค่ะ
อืม สองหกสองเจ็ด สองแปด อันนี้มัน แต่เลขหนึ่งเจ็ดดังมาได้
หนึ่งเจ็ดดังแล้วแม่นบ่ค่ะปู่
เลขเขาว่าเลขดังเลขไอ้ เลขผู้ว่ากทมคนที่สิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
เขาว่าหา ลอตเตอรี่หายากแล้ว
<laughs>
ลอตเตอรี่หายากแล้ว
ค่ะ ล่างวิ่งหนึ่งบ่ค่ะนะ
อืม สองสี่สองห้า สองเจ็ด บนนี่เน้นหลักแปดเนี่ยเน้นเน้นสามตัวเนี่ยบตัด นี่เน้นหลักแปด
เน้นลักแปดบ่ค่ะ
อืมเขาวิ่งแปดเนี่ย
โอ้หนึ่งแปดสองแปดสามแปดเนาะตัวเน้นเนาะ
พอเลขมันชนกันอยู่สามตัวมัน
ค่ะ
เน้นเน้นเน้นแปดเน้นหลักแปดลองลองหลักหก
ลองลักหกเนาะค่ะ
อืมนี่มันชนกันอยู่สามตัว
เจ็ดแปด
มันหลักนั่นมันมันหกแปดศูนย์
หนึ่งสองสาม
มันชนกันอยู่สามตัวเนี่ยมัน
ค่ะ
ลองหลักหกนี่ตัวรอง
วิ่งแปดกับศูนย์
ลองตัวนี้
หนึ่งหกสองหกสามหกเรา
อืม
ลองตัวลอง
ล่อล่องบ่ค่ะนะ
เออตัวรองตัวเด่นเด่นเน้นตัว
อ่า
เด่นเด่นเนี่ยค่ะปู
นี้ เด่นเน้นหลักเนี่ย เน้นหลักแปด เน้นหลักแปด
เด่นก็มี
หนึ่งแปดสองแปด
หนึ่งแปดสองแปดสามแปดเนาะค่ะ
วันนี้บตัด เด็กล่างกัน เด่นหลักหนึ่งหลักเดียว
ค่ะ
เด็กล่างเน้นเน้นเน้นหลักหนึ่ง
ลองก็คือสองหกสามหก
อืม
หนึ่งหกสองหกสามหก
ก็ทำตัดไว้แล้วเนี่ย ตัด ถ้าตัด ถ้าตัดออกที่เหลือ ถ้าตัดออกนะ
ค่ะ
ตัดก็จะตัด สองแปดนี่ออก
ปูเราเอาปากกาแดงติ๊กได้ปะค่ะ
ตัดก็จะตัด สองแปด สองเจ็ด
ที่สิตัด
สามหกลักตัด
ค่ะ ตัวที่สิตัดนะคะ
ตาจะตัดเนาะค่ะ
อืม
ตาจะตัดก็มี
สามหก
สองหกสามหกสองแปดสองเจ็ด
อืม หลักบนนะ ล่างให้ตัดตัวเดียว
ตัด
ล่างตัดแต่หนึ่งหาตัวเดียว
อืม
<laughs> แม่นบ่ละปูตัวตัดนะ
เอาต้องว่าว่ามันจะออกอีกว่าเด้อ
ค่ะ
ตัดเป็นออก
สูตรจังไหนสูตรดับมาดีดี
อ่าพี่น้องก็อย่าลืมนะคะว่าปกติเนาะค่ะ <laughs> จะปูนี่สิตัดตัดตัวใดออกตัวนั้นค่ะพี่น้องหรือว่าผู้ใดอยาก
อืม
ลองเบิ่งก็ได้เนาะค่ะเนาะถ้าตัวที่ปูตัดออกหรือ
อืม อันนี้เลขท้ายสามตัวเด้อ
ถ้าใครมีกำลังก็ลองเบิ่งนะคะ
ในเลขท้ายสามตัว
ตัวนี้เลขท้าย
เลขท้ายสามตัว
ค่ะ
หาลอตเตอรี่ทันดู
ล่าง
ก็อาจจะทันนะคะถ้าว่า
เลข ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ด
นี่เลขท้ายสามตัว
ค่ะ
พอจะได้ใบเดียวได้สองใบเนี่ยพอจะหาซื้อได้สองใบได้หาสามสองสามเนี่ย
ค่ะ ตัวตัดเป็นกากบาท
ได้ใบเดียวหนึ่ง ได้ได้สองใบ เห็นมือนี่ได้เอา
ค่ะ
พอจะได้สองใบได้เห็นว่า
ตัวเด่นล่างนี่คือหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
อืม เลขเจ็ดโทมเลขดังเลขผู้ว่ากทม
ค่ะ
คนที่สิบเจ็ดนะ
ค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
อืม ลองพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
แต่ผู้ใดบ่มีตัวมักก็ลองเอาจับใส่ดูนี่
หนึ่งเจ็ด
หลักนี่ยังบ่หลุดเนี่ยผู้ใดบ่มีตัวมักมีสูตรใส่
สองสี่สองห้าสองเจ็ด
ถ้าประกบคือบ่ถูกนะ
ค่ะ
ตัวนี้ยังบ่หลุด ตัวนี้เป็นตัวใหม่สูตรใหม่
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
สี่นี่มาใหม่แม่นบ่สูตรใหม่สี่ห้าเจ็ดนี่มาใหม่เนาะค่ะสูตรใหม่เนาะค่ะ
เออตัวนี้มาใหม่ตัวนี้ตัวเก่า อืม ประกบใหม่
ค่ะ
ชุดสรุปใหม่แต่ตัวศูนย์หนึ่งสองนี่ยังบ่หลุดทักเถื่อหลายงวดแล้ว
ค่ะ
ตัวนี้ยังบ่หลุดถ้าผู้ใดมีก็ลองหาใส่ดู
ค่ะ
ตัวบนก็มีแค่นี้แหละบน
ค่ะ
บนก็ตัวเก่าตัวตัดทิ่มดีๆเนี่ยตัวบนสูตรเก่าแหละ ลองหาลอตเตอรี่บางน้ำหลายเมื่อลอตเตอรี่ยังพอมีอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่าหนึ่งเจ็ดนะฮะ
แต่ว่า หลายค่ะหลายเลยลอตเตอรี่
เห็นคนเขาเขามาขายเขาว่า หนึ่งเจ็ดเลขดังหาบ่มีแล้วหลวงปู่
แม่นค่ะ เจ็ดเลขหนึ่งเจ็ดเลขดัง
นี่คือผู้ว่ากรุงเทพ
ค่ะ
ผู้ว่ากรุงเทพ ลองเบิ่งผู้ใดมีกระสูตรก็ลองหาใส่เบิ่งก็ได้
ค่ะหมักตัวใดก็จับมาใส่เนาะ
อืม อืมจับมาใส่เบิ่ง
ค่ะ
เพราะสูตรมีเขามีรุดเป็นไปได้หมด
ค่ะ
อืม
แม่นค่ะ พิจารณาเบิ่งดีๆค่ะ
อืม สูตรมีเขามีรุด สูตรคำนวณ แต่งวดก่อนไป ให้ไปสวดแดงจึงครึ่งยังบ่ออกเลยห้าศูนย์ สวดแดงจึงครึ่งมาบ่บ่ออกครับห้าศูนย์ตัวเดียวเลขล่าง
ค่ะ ค่ะ
งวดก่อนเลขทูปกับเขาได้หกศูนย์
เลขธูปกับเขาบ่ค่ะ
จุดเท่าแรกได้ห้าศูนย์จุดเท่าจุดเท่าสองได้ หกศูนย์ได้ศูนย์หก
ค่ะ
จะจุดจะจุดสองดอก นี่จุดวางกันก็ได้ สองเจ็ด
ค่ะ
สองเจ็ดกระทมเลขตัดเดียว
สองเจ็ดท่อมเด็กตัด
เออรูปเลขถูก <laughs> เฮ็ดแต่หน้าเบิง เพื่อโชคขมอน
ค่ะ
มีเขา
เดี๋ยวแอดจะสรุปให้นะคะสำหรับแนวทางนะคะ แนวทางของปู่หนองหลักเขาเนาะค่ะเนาะ ผลก็มาแล้ว บนเนาะค่ะสำหรับบนเนาะค่ะ เลขหลักก็คือหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามนะคะ วิ่งแปดและศูนย์นะคะ ที่ปูเพิ่นจับคู่ให้เด่นๆก็คือหนึ่งแปดสองแปดสามแปดนะคะ รองคือหนึ่งหกสองหกสามหกแล้วก็จะมีหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ด ส่วนล่างเนาะค่ะเนาะเลขหลักก็คือศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดเลขวิ่งก็คือหนึ่งนะคะสำหรับเด่นๆก็คือหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดสองสี่สองห้าสองเจ็ดนั่นก็คือเป็นตัวร่องเนาะค่ะ ตัวนี้เป็นชุดเต็มของปูนะคะ เพราะว่าปูจะบ่ตัดนะคะงวดนี้
อืมอืมบ่ตัด
พอปกติก็คือปูตัดแล้วออกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปูก็เลยบ่ตัดค่ะ
อืม
ให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปพิจารณาหน้าหมดคือชุดเต็มเนาะค่ะ มักกะ ลองจัดเบิ้งนะคะว่ามักตัวใดหรือว่าจังใดกะ
อืม
ลองเอาวิเคราะห์เบิ้งดีๆค่ะก่อนการลงทุนกะอย่าลืมว่าเลขถูกโตนะคะ มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดานะคะเนาะทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางแค่นั้นค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็สำหรับแนวทางนี้นะคะนอกจากขอขอบคุณปู่หลายๆค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะ
อืมนำนำเรื่อยๆ
สาธุค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะเนาะค่ะนี่พี่น้องก็เป็น นี่เนาะค่ะก็เป็นแนวทางของปู่หนองหลักเนาะค่ะก็ได้จับคู่เน้นให้แล้วเนาะค่ะก็ได้เน้นได้ ฟันธงให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ของปู่หนองหลักเนาะค่ะเลขติดก็มีหกมีเจ็ดมีแปดแล้วก็มีหนึ่งมีสองมีสามเนาะค่ะบนเนาะค่ะวิ่งศูนย์กับแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะจับคู่ให้เนาะค่ะก็คือหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนาะค่ะ สองเนาะค่ะก็มีสองหกสองเจ็ดสองแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามเนาะค่ะก็มีหลักสามหกสามเจ็ดสามแปดตัวเน้นที่ปูเน้นให้เนาะค่ะก็คือหนึ่งแปดเนาะค่ะสามแปดแล้วก็สองแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นเลขบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะล่างเนาะค่ะ ล่างปูก็ให้วิ่งหนึ่งเนาะค่ะเด่นที่หนึ่งเลขติดเนาะค่ะก็มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้ามีเจ็ดเนาะค่ะหมักตัวใดกับจับใส่กระไดเนาะค่ะพี่น้องจับคู่ให้เนาะค่ะก็มีศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะสองสี่สองห้าสองเจ็ดเนาะค่ะตัวเด่นล่างเนาะค่ะปูเน้นให้ก็คือ หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขท้ายสามตัวปูก็ให้มาเด้อค่ะพี่น้องก็เอาไปจับเสียงลอตเตอรี่เบิ้งเด้อค่ะก็มีห้าสองสามห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสามห้าสองสี่เนาะค่ะพี่น้องก็ไปจับเสียงลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบสองใบเนาะค่ะเผื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะหวยมันก็มีเขามีหลุดกันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องปูก็บ่ว่าตัดตัวใดออกตัวนั้น งวดนี้บ่ตัดเนาะค่ะให้ชุดเต็มมักตัวใดก็จัดเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องก็เป็นแนวทางเด้อแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ